ทุกคนเราจะเมาอะไรให้นี่วัดอะไรรู้ไหมที่เชียงใหม่มีพระพุทธชินราชจำลองทุกคน แล้วก็จะมีนี่ฮะรูปเกี่ยวกับสังเวชนียสถานทุกคน อยู่ในพระอุโบสถพระวิหารแห่งนี้ทุกคนดูสิ แล้วก็ที่สำคัญคือปลั๊กไฟเขาจะแบบว่าตรงเนี้ยเสียบไม่ได้ทุกคน เสียบไม่ได้จะชาร์จแบตสักหน่อย เราก็ไปนั่งตรงนู้นค่ะก็ชาร์จได้นะไฟเข้านะ แล้วอยู่ๆนั่งไปเอ้านั่งตั้งนานไฟไม่เข้าเหมือนโดนตัดทุกคน เราก็เลยสันนิษฐานว่าเพราะบางวัดเนี่ยเขาจะมีกล้องวงจรปิดเนี่ยทุกคนเห็นไหมเนี่ยเงยตรงประตูเนี่ยจะมีกล้องวงจรปิดถ้าเกิดเรามานั่งชาร์จแบตเนี่ยบางทีเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็อาจจะตัดไฟเราไปเลยเราคิดร้ายไปไหม จริงเคยมีผ่านไปบางวัดนะฮะเราก็จะไปนั่งชาร์จแบตบางที่เนี่ย พระก็จะมานั่นเลยนะมาไล่มาพูดจาไม่ค่อยจะน่ารักก็มีทุกคนเราก็เลยเอ๊ะมันตัดไฟเราหรือเปล่าวะเนี่ยปลั๊กเนี่ยแต่ไม่เป็นไรค่ะเราถือว่าเรามาทำบุญทำทานทุกคนจะก็ได้เจออะไรที่แปลกๆกันในวัดในวา นะฮะแต่เราก็จะบอกต่อว่าวัดที่แห่งนี้คือวัดพันอ้นค่ะทุกคนซึ่งชื่อแปลกๆใช่ไหมอยู่ไม่ไกลจาก Enjoy House ไม่ไกลจากวัดดงดวงดีไม่ไกลจากวัดเชียงมั่นไม่ไกลจากวัดสำเภาเมื่อกี้ไปทอดกฐินมาทุกคนนี่เหมือนกับเป็นเจดีย์ดอยสุเทพที่ในหลวงร.9ให้สร้างไงเขาเขียนป้ายไว้ตรงเนี้ย ในหลวงร.9ให้สร้างเมื่อปี 2550 ทุกคน ก่อนที่พระองค์ท่านจะสิ้นพระชนม์อีก9 ปีถัดมาทุกคนจ้ะสวยมากแล้วก็มีเหมือนกับนี่หาเป็นร่มเห็นไหมเป็นร่มคันเล็กๆเหมือนกับดอยสุเทพอ่ะถ้าเกิดใครขึ้นไปดอยสุเทพเนี่ยฮะ จะเห็นไหมครับเนี่ยข้างนอกนะครับ มาอยู่ด้านในไปทุกคนนี่คือวัดพันอ้นถ้าวัดพันเตาจะอยู่ติดกับเจดีย์หลวงก็เดินถึงกันหมดเลยจากวัดเนี่ยก็ประมาณ200 เมตรแล้วก็ไปท่าแพประตูท่าแพประมาณ250 เมตรทุกคนจ้านี่ฮะวัดพันอ้น นะฮะนี่ฮะ โอเคเนาะ เราสู่กันฟังทุกคนว่าเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวจะไปรถไฟฮะทุกคน ไปใส่รถไฟนี่มีนิทรรศการในหลวงร.9ที่ นะฮะ เสด็จสวรรคตก็จะเป็นนี่ฮะเป็นรูปสวยๆหายากนะ เนี่ยทุกคนจ๋า อันนี้เราก็มีเราก็เก็บเอาไว้ เหมือนกัน นี่ฮะ เป็นประวัติศาสตร์ นี่ฮะทุกคนภาพสวยงามใครมีที่นี่ที่เดียวทุกคน แล้วก็สังเวชนียสถาน ไปเดี๋ยวเดินจากตรงนี้ไปท่าแพแล้วก็ไปสถานีรถไฟไปชาร์จแบตที่นั่นกันเพราะที่นั่นจะมีที่ชาร์จแบตฟรีครับวันนี้จะ ทำธุระออนไลน์แถวๆนั้นไปก่อนทุกคน นะครับนี่ฮะ วัดพันอ้นพระพุทธชินราชจำลอง ไม่น่าตัดไฟเราเลยอะใจร้ายมากหรือว่าอาจจะเป็นอุบัติเหตุหรือเปล่าเพราะว่าพยายามเท่าไหร่ก็ไม่เข้า มันชาร์จอยู่ดีๆยังเข้าอยู่เลยทุกคน ถึงบอกไงเดี๋ยวนี้ทำอะไรต้องระวังมีกล้องวงจรปิดก็อาจจะไม่ได้อยากให้เราใช้ไฟไงเพราะตรงนี้ขนาดนี้เขายังเชิญให้เราทำบุญเลยเห็นไหมก็บริจาคไปแล้วทุกคน Please help support our electricity usage and provide food for the monks and novices เห็นไหม อุ๊ยสวยจังเลยข้างบนดูสิ ทุกคนเนี่ยกล้องวงจรปิดเห็นไหมฮะ นี่ใครอ่ะ อ๋อ ผู้อุปถัมภ์วัดที่นี่ของเขาไง ห้องน้ำก่อน ไว้แถวห้องน้ำวัดจะมีนี่ด้วยทุกคน ฟ้าทลายโจรกระพงกะเพรา อันนี้อะไรต้นมะนาวเหรอ อันนี้ต้นอะโวคาโดทุกคนอ๋อต้นอะโวคาโด น่าเอาไปปลูกเนาะตรงนี้มันไปอยู่ในนี้มันจะไม่เติบโตสิ อ่ะกะเพราโอ้ดีจังเลย คือวัดนี้จะมีแบบขายของส้มตำลูกชิ้นทอดเป็นล่ำเป็นสันทุกคนดูสิ เข้ามาขายสนุกสนานเลยทุกคนจ้ะออกมาก็จะเจอวัดสำเภา เนี่ยมีทอดกฐิน จำได้ไหมนี่ไง วัดดวงดี อยู่ตรงขวามือนี่เอง นะครับ อ่ะ มุ่งหน้าสู่ท่าแพไป สถานีรถไฟทุกคนผ่านสะพานนวรัตน์แล้วก็ วัดอุปคุตก่อนนะ สะพานนวรัตน์แล้วก็ตลาดสันป่าข่อย ตามมาทุกคน เนี่ยฮะทุกคนด้านหน้า วัดพันอ้น แล้วก็เดี๋ยวจะบอกอะไรให้ เราเลี้ยวซ้ายตรงด้านหน้าเนี่ยนะครับประตูท่าแพก็จะไปถนนมูลเมือง6ก็เข้าไป Enjoy House ได้อีกทางหนึ่งทุกคน ตอนเรามาเราก็เข้าทางนั้นแหละนะครับ แล้วเลี้ยวขวาไปประตูเชียงใหม่ถนนที่เราเดินอยู่เนี่ยวันอาทิตย์จะแน่นไปด้วยพ่อค้าแม่ค้าตลาดถนนคนเดินไงทุกวันอาทิตย์ แต่วันนี้วันเสาร์ถนนคนเดินจะไปอยู่ที่ถนนวัวลายตรงแถวประตูเชียงใหม่นู่นเลยเลี้ยวขวาตรงเนี้ยค่ะ ประตูท่าแพ ตรงประตูท่าแพด้านหน้านี้นะครับ เป็นอะไรรู้ไหม วัด หมื่นล้านนี่ไงฮะ ข้างหน้าเนี่ยวัดหมื่นล้านเป็นวัดนามมงคลอีกวัดหนึ่งทุกคนที่ดังมากไหว้แล้วจะร่ำจะรวยมาทำบุญนี่คือถนนราชดำเนินนะ ทางด้านซ้ายมือเป็นคู่ขนานจะเป็นถนนราชวิถี ซึ่งทะลุราชวิถี2ก็จะเป็นถนนคนเดินทุกวันศุกร์จำได้ไหมก็จะไป Enjoy House ตรงมูลเมือง6ได้เลยทะลุปลูกโปร่งกันเลย นี่ไงหมื่นล้านทุกคน ไว้ก็ทอดกฐินกันนะทุกคนจ้า
ปฏิคันหาตุ
นี่ฮะทอดกฐินกันอยู่เลยวัดหมื่นล้านนะประตูท่าแพเห็นไหมนิดเดียวเอง
อิ
เราเข้าไปไหมเขาทอดกฐินอยู่
ายเหล่านี้
ว้าย
แด่พระสงฆ์
กลายเป็นวันนี้เรามาทอดกฐิน 3วัดติดๆกันเลยดูสิใครจะมีบุญแบบเราบ้างเนี่ย
ขอพระสงฆ์ จงรับ ผ้ากฐินทาน
ลดมากนี่วัดหมื่นล้านทุกคน
พร้อมทั้งบริวาร
วัดนามมงคลที่อยู่ติดกับประตูท่าแพีที่สุดในโลก
ทั้งหลายเหล่าน้ ขอข้าพเจ้าทั้งหล
คุณพระ อ๋อคุณพระช่วย เจอต้นนมแมวด้วยทุกคนจ๋ามีดอกแล้วทุกคน ดอกนมแมวนี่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 เห็นยัง นี่ก็ดอกหนึ่งทุกคนกำลังตูมเลย นั่นก็ดอกนมแมวหายากมากทุกคนจ๋า โอ้ยดอกเต็มเลยนั่นน่ะ นะครับโอ้วัดหมื่นล้านทุกคน เดี๋ยวจะทำบุญเผื่อทุกคนนะครับ นี่คือติดกับใกล้กับประตูท่าแพเลยนะทุกคน ถนนราชดำเนินครับทุกคน
อ๋อมาถวายหลวงพ่อพระไตรครับพ่อพระไตร อะไรชื่ออยู่เนี่ย จะแยกหรือเปล่าจะแยกระหว่าง